สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะฮะโอเควันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะฮะไปขนหินไปทำถนนนะครับผมอ่าไปทำถนนทางเข้าสวนทุเรียนกันนะครับวันนี้วันนี้ก็มาวิ่งกันสามพ่วงนะครับผมนี่ครับอ่ามากับทีมงานนะครับตอนนี้เราก็แวะซื้อน้ำนะครับผมนี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายน้ำนะครับผมเอาอะไรครับสองคนนั้นเอาอะไรครับ
เอาน้ำกาต้อมครับ
โอ้ตายตายโอ้สองคนนี้ไม่เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเลยโอ้ตายแล้วโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอ่าไปโหลดดินก่อนเลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไปโหลดหินนะครับไปโหลดหินนะฮะอ่าวันนี้เราวิ่งหินกันนะครับวันนี้
ไปครับผม
อ่าไปครับผม ไปฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเอาหินก่อน
ฟังแค่นี้ก็พอแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราไปเอาหิน ไปเอาที่ไหนอ่ะปาล์ม
ฟังแค่เสียงกีตาร์พอละ
ฮะ
ไปเอาที่ไหนอ่ะ
ไปบนเขาอะ
วิ่งบนเขาอีกแล้วเหรอวันนี้
ในเมือง นิดเดียวเอง
โอเคครับไปเลยครับ
อ๋อเหมืองเหมืองอันนี้ใช่ไหมที่เราไปก็ตตอนมาสองคนใช่ไหมปาล์ม
เออ
ไปครับผมเดี๋ยวเราตามเสี่ยัปาล์มไปนะฮะเดี๋ยวเราไปเอาหินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเท
คร บ
แล้วก็จะทำถนนทางเข้านะครับสวนทุเรียน
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะ
โอเค
เออ
อันนี้ไฟเขียวหรือไฟแดงวะเนี่ย
ไม่มีไฟพี่ไฟพังครับผม
ไฟพัง ควันรถเสี่ยปาล์มดำมากเลยนะฮะ
บ้านดำบ้านดำเหรอ
ใช่
ใช่ครับผม
ไม่ผ่านมาตรฐานนะเนี่ย
ทำลายสิ่งแวดล้อม
ทำไมผมไม่เห็นวะ
นะฮะโอ้โหเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้แก่
มวลมนุษย์
มนุษยชาตินะครับผม
เออ
ตอนนี้
<laughs>
ใช่ไหมพี่ได้ยินไหมพี่
โอ้ได้ยินครับได้ยินแต่เปิดคลิปเลยครับ
จะซ้ายอ่ะ
ตามมาหลอกหลอน
ไม่เปิดเพลงนะตลอดทางอ่ะ
เออยังยังตามมาหลอกหลอนอยู่
เกิดแตนเต้นผมเปิดแค่กีตาร์จังหวะเดียวพอแล้วเนี่ย
เอ้ยวิ่งโอ้โดนซอยดากมา
<laughs>
อะไรของเขาไม่รู้นะทุกคน
พี่ไม้เบรกอ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอกโอ้โหคุณขับจี้ตูดผมนะ
อยู่ดีๆก็เบรกอ่ะโห เอาไว้รุ่นดูตูดไงพี่วัยรุ่นกระบะซิ่งอ่ะเขาทำกันพี่
นั่นไงโอ้โหอุ้ย คุณน้อยเกมเขาเป็น
เขาเรียกว่า
เป็นสายเหลืองเออ
เขาเขาเรียกว่า rolling พี่
โรลลิ่งอะไร เดี๋ยว
rolling air rolling aerodynamic พี่เป็นการลดการปะทะลม
ไม่หรอกเกมขับไม่ดูทางเชื่อพี่เนี่ย
ทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นพี่
ไม่หรอกพี่ว่าเกมขับไม่ดูทางมากกว่านี่
<laughs> ผมใช้ทักษะจากวัยรุ่นกระบะซิ่งไว้เนี่ย
<laughs> คันหน้าเขาทำอะไรไม่รู้อะ
อย่าได้อย่าได้อย่าได้
โอ้ตายตาย
แค่ตรงนี้รถผมก็ยังขึ้นแทบจะไม่ไหวอะพี่
โอ้ขึ้นไปสูงเหมือนกันนะ
เออ แล้วรถเราจะไหวไหมเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว อ้าวรถเสียโซนทำไมชะลอ
ใจเย็นครับ
ครับผม
ผมต้องใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะฮะ ตรงนี้
ผมไม่รู้ครับผมต้องเหยียบส่งครับผมไม่เหยียบส่งผมไปไม่ได้ครับผม
โอ้โหเนินนิดเดียวเอง
รถคันนี้
รถไม่แรงหรือเปล่า
รถไม่แรงครับผมรถหนักครับผมดัมผมมันดัมสูง โอ้โหโคตรชิลทุกคนรถเรานี่แต่ถ้าใส่ของมาเยอะก็ไม่ชิลเลยนะ
แต่เมื่อกี้บอกไม่ไหวอยู่นะ <chuckles>
เออ มันอาจจะไม่ไหวไง
อ๋อ
อะไรเนี่ยทางเข้าพวกนี้ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
โอ้
เอาหลาย
เลี้ยวขวา
ตัวนี้โอ้
ลูกอยู่นะ
ตัวนี้โคตรชันว่ะ
เลี้ยวขวาหักไปเลยอะ
โอ
ลงไปเลยดีไหม้นี่
สูงมากเลย
ลงเหว
โชคดีที่ว่ารถเราแรงนะฮะ
อุ้ยชิลมากเลยครับผมตอนนี้ ไปไปไป
ตรงนี้ชันกว่านะ
ต้องขับอ้อม ขับขับอ้อมอีกไกลไหมเนี่ย ไปไปไป
ถึงนั่นนี่
อู้โหโคตรชัน
เฮ้ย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 ความพี่
<giggles>
อะไรครับ
โอ้ยผมขับผมเลี้ยวไวเกินไป
เอาอุ้ย
ตอนนี้ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปาล์มมีคนคว่ำว่ะ
เราเห็นไอ้ตัวบีนะ
ปาล์ม มีคนคว่ำอ่ะ
ปาเลตปาลาดอะไรไม่รู้อะ
มีคนคว่ำ โอ้ตายแล้วแบบนี้ขับไม่ผ่านนะฮะ
<chuckles> เออไม่ผ่านอยู่แล้วพวกนี้
ไม่ผมเลี้ยวไวไงเลี้ยวไวมันก็เอาเลยอะซิ่ง เพราะผมต้องส่งแรงตอนขึ้นไงพี่รถผมอะ อ่ารถผมมาจอดกลางเนินด้วยเออ
อ่า มาครับ
เออ
มี มีขึ้นเนินไหมครับ เที่ยวนี้ เที่ยวไปนี่
ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็ทางที่เรามานั่นแหละ
ลงเนินอย่าง เดียว
easy easy
นิดเดียวนิดเดียว
very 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 easy ครับผม
ตัว บี โอเคครับ มาฮะ เดี๋ยวเรามาโหลดหินก่อนนะครับผม ตอนนี้คุณน้อยเกมเขาจี้ดักเราอยู่นะฮะ อ่า
รถนครปฐมกับรถสุราษฎร์
ใช่ครับผม มาเจอกันได้ไงไม่รู้นะฮะ ตอนนี้
คันคันสีฟ้าสุราษฎร์
เฮ้ย
ไปดีกว่า
เออ <laughs> ปาล์มรอด้วยดิ
<chuckles>
รอก่อนรอ
รอด้วยปาล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ก่อน
เออ
คนเขาไม่รู้จักทางอ่ะเออพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยไอเด็กเนี่ย
เอา
เออ
ลงรถเลยครับ
ไม่ไหวเลย
มามามาลง
ฮะ
อ่าลงรถอ่าลงรถ
รถลงรถมา
อ่า เออ
<chuckles>
ลงรถมา เออ
<giggles>
มาเลยดี
เออ
<laughs> มันจะเลี้ยวมันจะติด
เจอ เจอเสี่ยปาล์มเรียกลงรถอ่ะ
อ่า นี่ ครับผม รอหินเสร็จ
พี่เกมขึ้นมาด้านนี้ก็ได้ครับเอ้ยพี่ไม้
ครับผม
มาด้านเนี้ย ขึ้นข้างผมเนี่ย เอ๊ะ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 ชนตูดเลย
ยัง ยังครับ ยังครับ อ่า
อ่าใส่ตัวลูกต่อเลย
เหมือนรถสักลายเลยนี่
สวับ ใช่ครับผมผมสักลายรถมานะฮะนี่
ตอนนี้ <chuckles> ลงสีนะ
รถ รถเถื่อนรถเถื่อน
นี่ครับ
รถผมติดเครื่องอยู่นั่นนี่
อ่ะ
แต่เหมือนดับเครื่องเสียงไม่มี
ใช่ใช่ไม่เป็นไรพี่มาเสียงกบให้ละ
เออ
อ๋อ
โอ้เต็มแล้วไป
โอเค เอาตัวลูกทำไมผมตัวลูกมันติดอ่ะไซโลมันติดบั๊กอะไรเนี่ย
ไม่คนขับไม่แรงครับ
ไม่มันติดเนี่ยมันติดเนี่ยดูดิ ติดอะไรอ่ะ
<laughs> แล้วคือแบบเขาขับคันไหนนี่มีแต่ปัญหาเลย
มาโดนดึงอ่ะ ที่ที่มันบั๊กอะไร
มีปัญหาทุกคลิป
รั่วจริง
ไม่รู้จริง
กันนั่น
เราผมกันเราผมกัน
ล่าสุดมาคว่ำตรงนี้ รออยู่ครับรออยู่
ไม่ใช่ไหม
ชิบหายได้ปั๊ม
เฮ้ยมึงไม่หลุดล่ะเฮ้ย
ใช่ไหมจอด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 
เฮ้ยมันติดอะไรไม่รู้จริงๆจริงๆมันติดขนาดโล่งแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เออ
เนี่ยผมผมรออยู่พี่เกมมาดิ
มามารอรอรออยู่ครับ
ดึงถอยแม่งเลย
รออยู่
โอ้ตัวลูกหลุดโอ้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 ฮะ
อะไรอีกตัวลูกหลุด <chuckles> พี่ไม้ขยับขึ้นอีก
โอ้ตายละ รออยู่ครับ
เออใจเย็นนะ
รีบลงมาเร็วจอดรออยู่
เนี่ยมันออกไม่ได้
เอาแล้วปั๊บ
ออกไม่ได้จริง
ไอ้ปั๊บมาดูดิโอ้
ๆว้ามาดูว้ามาดูมันโล่งเลยรถผมไม่ได้เกี่ยวอะไร
เออปลารถไหล
เออ
ด้วย
ไอ้ปลารถไหล
<chuckles> รถไหล
เชื่อแล้ว
รถไหล
เอ้ย
ผมดึงถอยละผมดึงรถถอยละไม่สนละไม่เดินหน้าละ เออเฮ้ยมาติดพี่ติดจริง
เห็นอะไรอีกไหนไหนลงรถดิลงรถ
ลงรถลงรถเดี๋ยวผมจัดการให้มา
ลงอยู่เนี่ย ลงอยู่เนี่ย
วางไปได้
มาได้จัดการให้มามามา
รถไม่ได้ติดอะไรเลย
ไม่รถไหลอะตอนนี้
<chuckles> จัดการได้แล้ว
เออขายไซโลไปเลยโอเค
<chuckles>
เออ
คือมันติดไปเลยแล้วปาล์มแล้วเมื่อกี้ ไม่มีอะไรด้วยเมื่อกี้
ไม่เหมือนที่มันบั๊กวันนั้นนะพี่ พี่ไหมที่ไปชนกิ่งไม้อะ
ฮะ มามามาจอดรออยู่ครับเอ้ยรถไหลว่ะ ชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่
กำลังลงไปพี่ไปเลยไปเลย
ไม่
แล้วผมต้องชะลอตอนโค้งเนี่ยไม่งั้นคว่ำไหมเนี่ย โอ้พี่ไปพี่ไป เฮ้ยเบรกไม่อยู่ชะลอได้อยู่เอาเรื่อง
พี่ไม้จอดก่อนพี่ไม้จอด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  <chuckles>
ฮะ
พี่ไม้จอดให้พี่เกมหยุดก่อน
อู้ดูควันรถพี่ดิ ล่าสุดปลดตัวลูกวิ่ง
เอ้ยรถผมขึ้นไม่ไหว
เสียงอะไรตึกตักตึกตักตึกตักเสียงคนลูก
<laughs>
<chuckles>
ไม่มีเสียงแนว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 แล้วเหรอ เอาแล้ว
เอา
<laughs>
แย่ละ
อะไรอีก
<chuckles>
ผมลืมต่อลูก
<laughs>
ปัญหาหลายอย่างไงตัวเนี้ย
รถขึ้นไม่ไหวรถขึ้นไม่ไหว
เออ
สี่ร้อยเจ๊ผม
โอเคอันนี้ขนาดขับรถในเกมนะนี่ถ้าขับรถในชีวิตจริงนี่พี่ว่าไม่เปลี่ยนหัวใหม่ทั้งคันนะ
เอ้ยไม่เครื่องพี่มันมัน
ไม่เปลี่ยนคันเลยพี่ไม้เปลี่ยนคันอะ
เปลี่ยนคัน
เออ
<laughs>
มองทางไม่เห็นนะ
ขึ้นไม่ไหวเลยทุกคน
ชิบหายแล้วตัวนี้แบบชันมากเลย โอ้ตัวนี้ตัวนี้แบบชันมากตัวนี้ล้อล้อฟรีอ่ะตรงเนี้ย
โอเค ส่งแรงได้ครับผมส่งแรงได้แล้ว รถมันหนักนะทุกคนนะ
ชิบหายแล้วติดเหมือนกันว่ะ
พี่ไม่ติดตรงไหนอะ
ตก ชันชันเนี่ย
คันนี้ไม่เหมาะกับการมาขนเข้าเหมืองนะเนี่ย วิ่งบนบนถนนใหญ่น่าจะเหมาะกว่าคันนี้
และ แล้วมาทำไม
ผมก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่คิดว่าทางมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วผมวัยรุ่นรัดเลาะวัยรุ่นรัดเลาะเออ
นั่นแหละทุกคนปัญหาของคนไม่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับ
เออ
เฮ้ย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 
เออ เออ
อ่าเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
มันต้องล้อพี่รถคันเนี้ย
มันเลาะตรงไหนนะมันติดแล้วนะ
นี่ ไปแล้วเนี่ยโอ้โหมาได้แล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
จะได้
จะเซ
รอ
ทำ
ลงเหมือง
นานแล้วนี่ยังไม่มาเลย
จะได้ทำถนนกี่โมงครับ
นั่นสิพี่เราจะได้ทำถนนกี่โมง ยับคันเร่งสู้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 เร็ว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  รถผมไปโคตรหนักเลยพี่
ปาไปไหนล่ะ
พี่ไป
เดี๋ยวไปจอดรอหน้าเซเว่น
โอ้ยรถผมโคตรหนักเลย
อู้รถไหลรถไหลลงเขา
ไปครับเรียบร้อย
ครับ
คนแล้วก็ซิ่งต่อครับไปครับโกโก้
เมื่อกี้จะตกบ่อยเลยนะสิ่งเนี่ย
รถแรงมาแล้วความเร็วรถเริ่มมาแล้วรถผม
ก็อยู่ไหนอะทำไมไม่เห็นสักคันเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
ไปแล้วกำลังไปกำลังไป กำลังไปผมกำลังจะฝ่าไฟแดงไปแล้ว
เอ้ามาแล้ว
โอ้มาแล้วครับ มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนอะไรวะน่ะ
เฮ้ย ก็ไม่รู้พี่มันบั๊กบั๊กอะไรไม่รู้มัน
ไหนอะ
เอาอีกแล้ว
ปัญหาตลอดคลิปอะคนนั้นแหละ
มันบั๊ก
จนทุกอย่าง
ไปผม
ดูเหมือนไม่ไกลนะแต่ก็ไกลเอาเรื่อง
รอผมสักครู่นะครับผมกำลังไปครับหมอเลี้ยวเข้าซอยข้าง
หรือว่าเราไปรอพี่เกมนะ
ๆรอแป๊บรอแป๊บกำลังจะเลี้ยว เนี่ยเข้าซอยหน้านี่เลยนะทุกคนนะ โอเคผมตอนนี้เราจะใช้ทางลัดนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเลยซอยเฮ้ยเลยซอยเฮ้ยไม่เลยไม่เลยยังไม่เลยนึกว่าเลยซะละ เข้าซอยข้างอู่ใช่ไหม
ไม่ซอยเซเว่น
ก่อนก่อนถึงอู่หรือเปล่า
มาซอยข้างอู่ถูกแล้วเนี่ยเออ ซอยเซเว่นเดี๋ยวก็ได้วิ่งลัดน้ำมาหรอก
<laughs>
อืม
<chuckles> เออ
อ่าทุกคนรถเรามันหนักจัดเลยทุกคนออกตัวแทบจะไม่ไหวแล้วทุกคนนะ ตรงนี้น่าจะต้นยางนั้นเลยนะครับผม
ทางโคตรแคบเลยนะพี่ไม้
ใช่ โอ้เลี้ยวไม่พ้นแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรครับ
ไหวชิวไหวชิวพี่ไหวชิว
โอ้ ตกไปแล้ว
โอ้เขาเลี้ยวตรงนู้นละแต่เราไม่เลี้ยวไงเราตัดไปไง วัยรุ่นตัดถนนนะผมเนี่ยเออ ลงตรงนี้เลยครับผม
จัดไปครับผม
เฮ้ย ผมมาแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้ <chuckles>
ไปล่อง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 เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันติดด้วยบั๊กเลย
มันบัก
อะไรเนี่ย
มันบักอะไรมันติดกับต้นบัว สายบัว <laughs> ปรับ
เฮ้ยติด เฮ้ยติดจริงอันนี้ติดจริง
แล้ว แล้วใครบอกให้ไปทางนั้น
ไอ้ต้นหญ้าผมเห็นร่องร่องน้ำอ่ะ
<laughs>
โอเคขึ้นได้อยู่ เออ
ใครบอกให้คุณไปทางนั้นครับ
ถึงมาแล้วเนาะ
<laughs> ใครบอกให้คุณไปทางนั้น
เนี่ยไหม มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้เออ
โอ้ ต้นทุเรียนกำลังสวยเลยครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเขากำลังทำขึ้นมานะทุกเพิ่งทำขึ้นมาเลยเนาะทุกคนเนาะแถวนี้นะ
ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่นะ ตรงนั้น ทำไว้ตั้งแต่นู่นแล้วนะ
มีการดักลงดักล่องอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ <laughs> เกมก็ดูดิ
เออ
ในน้ำมันมาจากไหนอะ
มันอยู่ใต้แมปไงใต้ดินไง อืม
อ่า เท เทตรงกลางเด้อ มาครับ เดี๋ยวผม อันนี้ไป
เอว เอว
นั่นไงว่าละ
อ่าโอ้ยปาล์มชน
เฮ้ย เกมจะ
ไม่พี่เกมได้ทำทาง
ฮะ
ทำทาง
เนี่ยทำทาง
เอ้า
โอ้โห
เออ เข้าคนละเลน
เอาพี่เทไงนี่ ชิบหายละ
เออ เดินหน้าเดินเดินเดินมาอีกเลนได้พี่
ไม่แล้วจะทำไอ้เฉพาะทางเนี่ย
ฮะ
ใครใครจะทำสีเลนในสวนทุเรียนอ่ะ
เออไม่ก็ทางเดียวไง
<chuckles>
ชิบหายละ
ทางได้ <laughs> เอาเกรดเดอร์มาตะมาดันได้อะเกรดเดอร์ดันได้โอ้โห
ติด ชิบหายแล้วติด เดี๋ยวถอยก่อน ท้องติด ท้องติด
โอ้รถพี่ไม่แรงเลยพี่ขับแค่นี้ก็ติด
ติดอะไรโอ้โห ดูคุณเทไว้สิ ตายละ ไปครับ เดินหน้าไปครับ คุณศักดิ์ชัยเดินหน้าปีครับ เอาติดแล้ววะน่ะ
กองดินพี่กองดินกองหิน
อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เอาไปแอบก่อน
โอเคเดี๋ยวผมเอาปลดปลดตัวลูกก่อนปลดตัวลูกในสวนทุเรียนนี่แหละโอ๊ยหน้าชนละ
<chuckles> ไม่รู้เขาเป็นไรนะทุเรียน
<laughs>
<laughs>
เอ๊ะ แม่นโทรมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอารถอันนั้นมาดันดีกว่ารถแท็กเตอร์ ใครขับรถแท็กเตอร์ให้วะเนี่ย
ใช่พี่พี่ต้องเอาแท็กเตอร์มาดันพี่
ชิบหายแล้วกองโคตรใหญ่เลยตอนนี้ สุดวะน่ะ
ปาล์มตัวลูกเองจอดขวางอ่ะโอ้รถพี่ชน
อ๋อ
โอ้เล่นทางตั้งกว้างแกไม่ไปด้วยนะ
มันก็ต้องทำตรงกลางดิโอ้โห
โอ้แล้วเมื่อกี้คุณคุณเทตรงนู้นเลยนะ <chuckles>
อืม
<laughs> ปาล์มไม่สมจริงเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้โหเทเสร็จแล้ว
อ๋อโทษ โทษทีครับโทษทีครับ
เฮ้ยปลาเหลือร่องน้ำนะนี่
<laughs>
นะ
เหลือร่องน้ำนะนี่
ต้องขุดร่องน้ำนะเนี่ยแมคโครมาขุดนะเนี่ยเอาหกล้อมา
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวขอจอดสิบล้อไว้นี่ก็ได้
ไปครับ จอดไว้ตรงสวนทุเรียนนี่แหละสิบเจ็ดแล้วครับ
กี่นาทีแล้ว
เอาไงดีเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดีแหละไม่ดัน
อี พี หน้าไหมอ่ะ อี พี หน้าดันไหมอ่ะ เอาไงดีวะ
ได้ได้พี่ได้
อี พี นี้เทเทไว้ก่อนเนาะ
นะครับผม
อี พี นี้เทไว้ก่อนก็ได้ครับ
<laughs> ไปครับผมเสร็จเรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวรอเสียปั๊มก่อน
นะเสร็จแล้วครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยว อี พี นี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอ่าคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราเอารถมาดันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการอ่า ขุดบ่อด้วยนะฮะทุกคนน่าก็รอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้พบกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ